หมดความเป็นดารานางเอกร้อยล้านทัวร์ลงแบบงงงๆหลังคบไฮโซดังคนนี้ เหมือนเป็นของเล่นไฮโซ งานเข้าแบบงงๆสำหรับนางเอกร้อยล้านอย่างมินนี่ ภัณฑิรา เรื่องงานก็ปังเรื่องความรักตอนนี้บอกเลยว่าโลกเป็นสีชมพูสุดๆ เพราะเธอเปิดตัวคบกับไฮโซหนุ่มหมื่นล้านอย่าง กี้ สราวุธ แม้ว่าอายุจะห่างกันหลายปี แต่แฮปปี้มาก แต่ล่าสุดมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าดูไปดูมาเหมือนเป็นกะหรี่เป็นของเล่นของคนรวย หมดความเป็นดาราเลย เหมือนกะหรี่รับงานเอนเตอร์เทนคนรวย ไม่อายหรอประจานตัวซะขนาดนี้ ตรงๆไปเลย อีกะหรี่สลิ่ม ขาย เจตนามึงจะเย้ยคนอื่นสร้างความเกลียดชังนะสิ มึงจะอะไรก็เรื่องของมึง จะเย้ยคนอื่นทำไม อีสลิ่ม อีชาติสกุลหมา ก็ไม่รู้ว่าชาวเน็ตต้องการอะไร แต่ตอนนี้มินนี่ เธอปิดคอมเมนต์ในอินสตาแกรมไปแล้ว